โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะออกจากมันได้ยากที่สุด
นี่คุณทนไม่ไงตั้งสิบปีวะ
ทั้งๆที่ผมขอเป็นเพื่อนกับมันเองแท้ๆเป็นเพื่อนกันนะไม่ต้องห่วงกันไม่ต้องหึงกันไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องตามใจทุกเรื่องกันนะดีที่สุดอะ เป็นเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกันนะเว้ย เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ใน friend zone ก็คือตอนที่ friend ไปมีแฟนนี่แหละครับ เพราะผมหึงมัน
มึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลย
หลง
ยิ่งกว่าหลงอ่ะ
ขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับ
ปาล์ม มึงไปกินเบียร์ต่อไป
ผมรู้ดีแหละครับว่ามันมีเส้นแบ่งระหว่างเพื่อน กับแฟนเอาไว้
Friend zone แม่งคุกดีๆนี่เองอะ
ทำไมเขาทำได้แต่กูทำไม่ได้วะ
ถ้าข้ามเส้นไปแล้วมันก็หันหลังกลับไปไม่ได้แล้วล่ะครับ มึงรู้ว่ากูรักมึงมึงเลยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ตอนนี้กูอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ
กูไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้มึงอยู่ไหนวะ
มึงมาจริงๆด้วยอ่ะ
กูอยู่นี่แล้ว กูอยู่นี่แล้วนะมึง นี่กูไม่เคยเป็นห่วงมนุษย์คนไหนเท่ามึงละ
ชาตินี้ไม่รู้จะหาเพื่อนดีๆอย่างมึงได้จากที่ไหนอีก ที่มึงบอกว่ามึงรักกูเมื่อกี้ รักแบบไหนวะ